ผัดอันนี้มันบ่ผัดดอกหอม
เออผัดดอกหอมใส่
เนาะ หมู
หมูจักหน่อย
อืม
แล้วก็บ่ใครกินอันนี้ปานใดดอก ผัดไอ้นี่ผัดใส่น้ำมันหอยธรรมดาก็ได้แม่ตอนหมูแล้วยำบ่แหลกดอกอ้ายอ่ะ
อืม อืมใส่มันหอยเนาะ
อันแค่ เออ ผัดใส่น้ำมันหอยธรรมดานี่แหละ
อืม
เพราะว่าเนื้อหมูแล้วยำบ่แหลกอยู่แล้ว ได้ผักได้หมูขั่วก็อันนั้นแล้วล่ะ หนูจูนโอ้ยเต้นกะยองย้ายยวกยวกติลูกย้ายก็บ่ลัดเอาจักเทียติลูก
บ่รักเอาจักเที่ยเราลืมหา ยายก็เว้า
<laughs> บ่ลัดเอาจักเทียย้ายค้าแต่เมาเว้ย
ลืมหลานหมา
<laughs>
แม่คิดว่ามันสิมาอยู่แล้วมื้อนี่
โทรมาเมื่อคืนนี่เพิ่นไล่สดไปอันนาไป
อืม
ฟังลูกนิมิตละมั้งหรือเฮ็ดบุญนี่หยังไม่รู้เมื่อคืนนี่
อืม
ข้างบ้านแล้วล่ะใน อันนั้นแหละมีคนเขาอัน สนใจรถก็เลยทักไปให้เราให้ข้อมูลมาแล้วก็ ถ้าเขาสนใจเขาโทรคุยติดต่อเอาเฮาบ่ฮู้เรื่องนำรถลา
อืม
เออคนกำแพงคือกันนี่ล่ะเห็นเราอันมักรถใหญ่คือกันกับพ่อใหญ่นะ
อืม
ตัวของเราก็มีอยู่คันสองคันมั้งเห็นเราโพสต์ในเฟซเรา